สวัสดีพี่น้องป้องปกป้องปายค่ะพี่น้องขา พาพี่น้องมาท่งมาท่ามาไฮ่มานาคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องขานะคะ พามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ จุ่มหนึ่งก็อยู่ทางพู้นพี่น้อง จุ่มนี้มันสิกินบักม่วงซะก่อนเด้ กินบักม่วงแล้วจั่งสิลงไปกินหญ้านะคะ ยังบ่ทันได้ปั่นไฮ่ปั่นนาอยู่พี่น้อง ว่าสิไถนาแล้ว ไถนาแล้วว่าสิหยอดข้าว เกิดเหตุการณ์ค่ะพี่น้องขา เกิดเหตุการณ์ ฝนตกมาสองมื้อ ตกแบบหูดับตับไหม้ ตกบ่ได้มื่นหูมื่นตาพี่น้องขา บาดนี้มันมีน้ำ บาดนี้มันหยอดบ่ได้เด้ บาดนี้พี่น้องขา ต้องปาให้มันแห้งซะก่อน ก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดบุนี่ คันบ่อันนี้ก็สิสงสัยสิได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังอะ หว่านนาตมนะคะ สิได้หว่านนาตม มื้อนี้ก็เกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมคือเก่าอีกแล้วพี่น้องคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือเก่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือเก่าพี่น้องคะ ทางพุ้นดำอึกผึกอยู่พี่น้อง ก่อนนั้น จั่งใดก็บ่รอดแท้ละมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เอางัวลงออกจากคอกซะก่อนพี่น้อง ให้มันได้ย่าง แล้วก็สิเอาขี้มันมาใส่อ้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็เลยปล่อยมันลงมากินหญ้ากินยูงซะก่อน <coughs> เพราะว่ามันบ่ลมแฮง มันพอย่างได้อยู่ บักม่วงต้นนี้ปลูกเมื่อวานนี้ <laughs> ปลูกเมื่อวานนี้ เดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้วพี่น้อง <laughs> ปลูกไว้ ปลูกไว้ ปลูกใส่คันแทนาไว้ สิเอามาปลูกอีกอยู่พี่น้อง ต้นนี้บักม่วงแก้วขมิ้นบ่ ต้นนั้นบักม่วงมัน และอีกต้นหนึ่งอยู่ทางพู้น พู้นต้นบักมี่ ต้นน้อยๆอยู่ทางพู้น ปลูกต้นบักมี่ <coughs> กับบรรยากาศเก่าๆเดิมๆของขนส่งนะคะ ถ้าบ่ได้กลับสำนักงาน มาอยู่มาบ้านก็สิมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าคือเดิมล่ะพี่น้องคะ เลี้ยงงัวนะคะ <coughs> อันนี้อันหว่านข้าวไว้พี่น้อง ข้าวเกิด หญ้าก็เกิดคือกัน ข้าวกับหญ้าเกิดเสงกัน เอ้า ไผสิชนะกัน เอ้า ไผสิชนะระหว่างข้าวกับหญ้า หม่องหนาก็หนา หม่องบางก็บาง หม่องใดมันบางก็สิมาสามให้มันหนา หม่องใดมันหนาก็สิหลกมาใส่หม่องมันบางเท่านั้นตั๊วพี่น้องคะ สาวน้อย น้องแดงน้อยตัวนี้พี่น้องคะ มันขอดมื้อขนส่งมาบ้านรอบก่อน ยังได้ดึงมันออกเด้นี่ บ่ดึงออกบ่ได้ โตใหญ่หลาย นั่นแม่มัน นางเขางอบ งัวน้อย งัวตัวนี้ได้ปีแล้วเด้นี่พี่น้อง จักหน่อยก็ผสมพันธุ์แล้วเด้นี่ ได้ปีแล้วลูกนางเล่ ตอนนางเล่นั่น มื้อนั้นเกิดเหตุการณ์อยู่ซื่อก็เจ็บขา นางเล่เกิดเหตุการณ์เจ็บขา จักเป็นหยังบุ ตัวนี้ก็ได้ปีกว่าแล้วนี่ จักหน่อยก็ผสมพันธุ์ได้แล้วนี่ ปีกว่าแล้ว จักหน่อยก็ผสมพันธุ์ได้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นอยากจ่อยแหน่จักหน่อย เพราะว่าหญ้าบ่มีหลาย หญ้าบ่หลาย หญ้าก็ส่ำเห็นล่ะพี่น้องคะ อยู่ในไฮ่นาบ่ค่อยมีส่ำอยู่ในคันนา บ่แม่นหยังเด้ มาลัดเพิ่นไว้ ย้านเพิ่นไปลงข้าวเขาเจ้า <coughs> ไปพี่น้องบัดนี้ ไปลัดงัวลัดควาย เลาะท่งเลาะท่าไป งัวบ่เคยได้ผูกจักเทื่อพี่น้อง มันก็เลยอยากแหจักหน่อย คันงัวผูกมันสิบ่ค่อยแหปานใดเด้ แต่อันนี้งัวบ่ค่อยได้ผูก แต่ว่าก็บ่แหปานใดดอก จับได้อยู่ บางโตก็จับได้อยู่ เฮ้ยล่ะ เลี้ยงลูกดีดีงัวตัวนี้ เอาสินำลงมาหยัง สินำมาหยัง ไปหากินหญ้ากินยุงไป บ่อยากให้ลงไฮ่ข้าวเขาเจ้า ไฮ่ข้าวนาลาวหยอดแล้ว ป่งแล้ว ป่งได้ส่ำฝ่ามือแล้วมั้ง ตัวนี้มันบ่ย้านน้ำเด้นี่ มันลงลุยน้ำกินเลยนี่ ตัวนี้ ฮะ หาลางโตมันมาสิลงลุยน้ำ หาลางโตมันมีน้ำมันบ่ลงเด้ แต่ตัวนี้บ่ย้านน้ำเด้ ลงลุยน้ำเลยเด้ อันนี้ชื่อน้องเพลิน เขางอบน้องเพชร เล่น้อยจูเนียร์ อันนั้นนางงาม นางงามมาใหม่ ท้องเรียบร้อย ผ่านรอบเรียบร้อย ท้องได้ 2 เดือนกว่าแล้ว กำลังไข่ กำลังอ้วนขึ้น กำลังเต็มมา ทีแรกจ่อยคือหยังนี่ ย่างกะสิล้ม ที่ตวนตัว มันฮู้จักความก็เลยอยากเอามันมา ฮู้จักความหลายเด้ต้น ไปบืนมาตั้งแต่สารคามพุ้น แต่ตัวนี้บ่เคยจ่อยจักเทื่อ ตัวสีดำนี่ บ่จ่อยจักเทื่อ นี่ลูกเพิ่นสีขาว แต่ว่าให้ลูกงามคัก ลูกมันกลมอูดลูดอยู่ ออกนำหลังซุมนี่เด้ ออกนำหลังซุมสีแดงนี่เด้ แต่ว่าหนากว่ากันจังว่า นี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลมมาก็เย็นเย็น ลมวือๆ อยู่พี่น้อง ฝนก็บ่ทันได้มาดอกมื้อนี้ ก็ลมมาก่อนจั่งซี้ ฝนนี่บ่แน่ใจว่าสิมาบ่ <coughs> อากาศดีดี ได้มาอยู่จั่งซี้แล้วบริสุทธิ์ผุดผ่องพี่น้องเอ้ย จะแม่นดีใจคักซะ จะแม่นมีความสุขคักซะ ได้มาอยู่ไฮ่อยู่นาแบบเนี้ย นี่คือความสุข ความสุขแต่ละคนบ่คือกันเด้พี่น้อง หาเอาเด้อ ความสุขไผความสุขมัน ความสุขบางคนก็มักเลาะเบิ่งหมอลำแหน่ มักเฮ็ดเวียกแหน่ ความสุขบางคนก็นอนอยู่บ้านก็คือความสุข อันนั้นก็คือความสุขเด้ บางคนมักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีความสุข ความสุขมันบ่คือกันพี่น้องคะ นั่นกินนมอีกแล้วอีน้อยๆ นะ กินนมแล้ว จั่งว่าความสุขไผมัน มันบ่คือกัน แบ่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เฮ็ดเอาสร้างเอาเด้อ ผู้ใดมีความสุขอันใดก็สร้างเอา ความสุขของขนส่งก็คือนี่ล่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหน่ เลี้ยงสัตว์ต่างๆ แหน่ แล้วก็ไปลำแหน่ ไปลำก็คือความสุขเด้พี่น้องนะคะ การเป็นหมอลำนี่มีความสุขเด้พี่น้อง ความสุขของขนส่งนะคะ บางคนอาจสิว่าใช้ชีวิตไร้สาระ ว่าซั่น แทนที่สิเฮ็ดงานมีเงินดงเงินเดือน เฮ็ดงานมีเงินเดือนแล้วเป็นหยังจั่งลาออกไปเป็นหมอลำ เพิ่นสิว่า มันคือความสุขพี่น้อง ความสุข เฮ็ดงานมีเงินเดือนก็ต่างหากดอก เฮ็ดงานมีเงินเดือนก็ต้องรอเงินเดือน สิ้นเดือนจั่งสิได้ใช้เงิน บัดนี้พี่น้องคะ ตั้งกลางๆ เดือนมาก็ โอ้ย เมื่อยเด้ บ่มีเงินใช้ คือว่าล่ะ การเป็นหมอลำนี่ก็มีแหน่บ่มีแหน่คือเก่า <laughs> แต่มันก็มีความสุขพี่น้องคะ จั่งว่าความสุขของคนมันบ่คือกัน นี่แหล้ว มาหาเบิ่งงัวเบิ่งควาย อันเพิ่นกินหญ้ากินยุงนี่ก็มีความสุขแล้วเด้ หญ้าก็บ่ทันได้เขียวปานใดดอกพี่น้อง ฝนมันบ่ค่อยตก มันหากะตก ฝนหากะตก คันฝนตกดีๆ ฟ้าดีๆ แน่น่ะ โอ้ย หญ้าน่ะบ่ให้เว้า แต่ว่าอันนี้งัวสองคอกนี่ 20 โตเนาะพี่น้อง จักสิเอาหญ้ามาใส่ คอกหนึ่งตัวนั้นเพิ่นบ่ปล่อยลงมา ดีแล้วล่ะ จั่งบ่ได้ลัดหลาย ลัดแต่งัวเจ้าของมันบ่ดื้อปานใด ลัดเข้าไฮ่นั่น เพิ่น อันนี้เข้าไว้อยู่ไฮ่นั่น เขียวๆ นั่นเข้าเด้นั่น เพิ่นหยอดเข้าไว้ เพิ่นลัดไว้ บ่อยากให้มันไปเหยียบ มันแต่ปลูกแล้วก็บ่อยากให้ไปเหยียบละ สวนหญ้าเพิ่นก็มีในทางนี้ เพิ่นก็เอาไว้ท่าเกี่ยวเพิ่น ยามบ่มีหญ้าก็ได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ได้เกี่ยวให้เพิ่นกิน ยามลงไฮ่ลงนา แต่ขนส่งก็หากะปลูกเด้หม่องหั้น เป็นปลาเป็นหัวล้าน ปลูกกันหญ้าก็บ่ทันได้เกิดอยู่ ฝนตกใส่สองเทื่อแล้วก็ชุ่มฉ่ำจักหน่อยก็สิเกิดอยู่แล้วว่ะเนาะ นะคะ เฮ้ย ซุมนั่นกินบักม่วงกินคักกินแน่ บ่ออกมาจากต้นบักม่วงเลย บักม่วงนี่ให้ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดบักม่วงแผ่น ปาให้งัวกินไปเลยเถาะ เก็บให้งัวกินไปเลย มันบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ กับบรรยากาศบ้านๆ สบายๆ สไตล์ขนส่งน้อยนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวเข้าไปในสำนักงานก็สิถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะ สิลองถ่ายคลิปลองเบิ่งซื่อๆ ในคลิปนี้ก็ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าปิดกั้นบ่คือจั่งใด ผู้จั่งบ่เห็นนะคะ คลิป บ่เห็นคลิปเจ้าของ คนก็บ่ค่อยเบิ่ง แล้วสิลองถ่ายแล้วก็สิลองลงคลิปลองเบิ่ง บ่ได้ลงโดนแล้วนะคะ พี่น้องคะนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องเฮานะคะ สำหรับคลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า